สำหรับใครที่อยากได้ดีเตอร์แบบนี้นะครับผมหัวบาวันกล้ามทองเดี๋ยวเราไปดูวิธีการได้รับกันเลยดีกว่านั่นเองนะครับ โอเคผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องแจกไปเรื่อยกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในส่วนของตัวร้านรูบี้นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมเรามาแจกตัวคูปองฟรีนั่นเองครับผมก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนั่นเองนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมสำหรับในส่วนของตัว ร้านจะมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับที่สำคัญตรงนี้เลยนะครับสำหรับในตัวของตัวร้านก็จะมีตัวคูปองวันนี้ด้วยนะครับผมก็จะเป็นตัว คูปองรายวันนะครับทุกคนก็ลองไปใส่กันดูทุกคน แล้วก็จะมีตัวกล่องเกมนะครับผมในส่วนของตัวกล่องเกมของการันตีนะครับก็จะมีตัว กล่องหมวก F เนี่ยผมก็มีบล็อกนะกล่องของไรวีสองนะครับมีหัวบาวันมีปืนน้ำเวลนะครับของไรหน้าแข่งสายอะไรแล้วก็คูปองแล้วก็มี เซตนารูโตะด้วยนี่นะครับผม ก็โอเคเดี๋ยววันนี้นะครับผมเรามาแจกตัวคูปองก่อนละกันนะครับผมสำหรับในส่วนของคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาจัดตัว ไอ ดี กันละกันนะทุกคนก็โอเคไปตรงนี้เลยนะครับก็จะเป็นหน้านี้เลยนะครับ วางเลยครับที่เขียนว่า Ruby ขีดแปดสิบเก้านะครับทำการแลกเลยครับผมโอเคทุกคนนะผมได้กันกี่คูปองก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านั่นเองนะครับ